เออสวัสดีครับ คือวันนี้ก็จะเป็นการ cast เกมครั้งแรกของผมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft Survival Game Lifeboat นะครับ เอส จี ห้า ห้า ไปอาจจะเล่นกากหน่อยนะครับ โอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลก เฮ้ย หน้าจอมลื่นมากเลยนะ มาไป อาจจะเล่นกากนิดหน่อยนะฮะ ก็อย่าสนเลยครับ คือเอาเครื่องผมก็เก่ามาก ไม่มีอะไรนะอ่าแอปเปิลแอปเปิล อืมมา อืม ทางเข้าทางเข้าทางเข้า ไป อืมกล่องครับผม อืมอ้าวเท้าเหล็ก เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรครับมาเปลี่ยน ไป เดี๋ยวแป๊บๆนะ รู้เปล่าไม่รู้เว้ย อ๋อไม่ใช่ครับผม อาจจะมีลายเข้าก็ต้องขอโทษด้วยนะ อืม ไม่เจอคนเลยครับ มา <coughs> เจอกล่องครับผมไม่เดินครับบอกแล้วเครื่องผมมันกากครับอยู่มากี่ปีก็ไม่รู้ อืมรองเท้าครับผม ไปธนูมา หมด เปลี่ยนครับผม โอเค จัดก่อน อืม อืมตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เอ้าเจออีกแล้วครับ อ่าหมวก โอเคครับแค่นี้แหละ โอเค ต่อ <coughs> เจอคนครับเจอคน บุกเลยไหมบุกเลยไหม โอ้ยล่วงเออเจ็บเจ็บเจ็บ เออรถไปเลยเลยครับ ไลโบสมันแหลกจริงๆครับ ไม่ทีมครับไม่ทีม น่าสงสารเขามากเลยครับ ไปต่อ ไปกลางดีไหม ไม่ต้องไปหรอก กลัวครับผม <laughs> ไปเฮ้ยมีคนตายแถวนี้ เก็บเก็บ อืม คนอีกแล้ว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  ว้าแฮกครับแฮกแฮก แฮกครับแฮกแฮก โอเคงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่มารับชมนะครับ อืม